เขาทำอะไรกันทำอะไรกันฮะโอนออกเลยมนออกทีเดียวหมดเลยนะเดน้ีกออ้มันเกินไปเดี๋ยวไปไม่ไเดี๋ยวตอรอบได้ก็ได้นะ เี้ไปหย่อนลงไม่เป็นไรมิกกรทที่แรงนี่ยมิกซแรงมาต้องเข้าไปไปเออยุกมาโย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 กเจ็บตรงนี้ไม่หมดแล้วนี่มาโยมาโยมาโ

ออกแล้วออกแวอแพอแล้วพอแล้สี่สีกว่าแล้สตัวแรกสี่สงตัวแรกสองตัวแรกเวะเ๋ยวเอามงายหน่อยมะงายหน่อยเอางายทีลตัวนะครับงายีลตัวพริกๆรกตยัก์ อะไรจะเลียงฝันนานเ้องไปสามตัวัวไปสิดโไปทำนี่้ยเ่ยู่ตรงนี้ออกเสียมสี้องสองตัวปรเทใตไม่มีตายแล้วีี่เียมสเดียวสอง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  ไไหอเ่ขบวขบานบวนข่นขบวนขบวาขบวนบวนขบวนวนขบวนบวนข่วนขบวนขบวนข่เหลือนขบนขบวนขบนขอวนมบวนขบวนขบวนขบวน่นขบวนข่นวนขบวนขน่นขบนขบวนขวนขบวนขบวนขบวนวนมบวนขบว เจ็ดศูนก้านะสี่ห้าสี่ห้าเจ็ดศูนย์เก้ากับสี่ห้าเอออาทีมงานเริ่มต้นอย่างนะครับตรวจสอบกลับตอนพี่มเนาะนะครับมือนีแอร์เดินทางมาตามมาเลขของสร้างจรวดนะครับหรือว่าเลขลวงตาวัดเมืองเนาะนะครับ งวดที่แล้วก็ต้องกราบขออภัยนะครับชมยิมเล็กลุดนะครับไฮฮกสองออกฮกหนึ่งเนาะนะครับมาเมืองนะครับว่างวดวันที่นึงคือกิ่กาเนี่เพิ่นสีไดรเลขตัวใดมาปล่อยให้ท่านผู้ชมได้ใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับเบื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมกจะยืมให้กับนังใจผมพญ่ทีด้่เลยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะนะครับพญ่ทีแล่ะก็บบาสุยสีสเกตเนาะนะครับ ครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะนะครับไปนะครับไปเวากับสร้างนะครับว่างวดนี้เพื่อนสิใดตัวไหนมาเนาะครับครับผมสวัสดีครับช่างจรับผวัดครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของหลวงตาวัดเมืองหลวงตาวัดเมืองงวดที่แล้วลาดนิดนึ่งต้องขอไปเอฟซีด้วย เป็นความหวังของนักเสี่ยงโชคเลยนะงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วเป็นความหวังมากครับคนดูเป็นแสนสองสามแสนเห็นมาถูกมาตลอดปีเนาะตลอดปีก็หลายคนก็ตั้งความหวังเนาะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมขออภัยท่านผู้ชมรอบนี้ก็เอามาเม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียวครับครับชุดรองไม่เอาละแต่งวดที่แล้วเนี่ยก็ยังมีอาจารย์จะเดอาจเด็ดที่มาองงดำนี่ได้เก้าหกตรงตรงเก้าหกตรงตรงครับ วันนี้ผมเลยลองขอขอเป็นเบื้องต้นกับบูงดําขอซามตัวเพื่อจะยันเด็บอาจจะเข้าอีกสองตัวก็ได้ก็เลยเลยลอดูขอดูครับเป็นการเหมือนเราขอเลขสมัยโบราณมาจุดทูปบรรพระแล้วก็เอาไฟสองกลางคืนแล้วเห็นเลขที่เงาองค์ดำเพราะว่าเมื่อแล้วเข้าเก้าหกเนาะวันนี้เลยเลยลองดูอีกทีหนึ่งแต่เป็นกับเลขเลขลงตาวัดเมืองนี่รอบนี้ลงตาให้เอาชุดเด่นชุดเดียว ไม่มีชุดรองไม่มีไม่มีชุดรองเพื่อเพื่อประหยัดงบแล้สักสิบนาทีหน่อยนะครับโอ้หหลวงตาวัดเมืองนี่เข้ายังไงเข้ามานานแล้วบอกเข้ามาเข้ามาเป็นปีครับกว่านานนานมากๆครับคือที่ผมไปจับมาจับมาประมาณสี่งวดสี่งวดสี่งวดนี้ครก็ถึงหลุดงวดหนึ่งก่อนหน้านั้นเขาทำนี้ทำให้ถูกมาก็มาประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้างวดยี่สิบห้างวดยี่สิบห้างวด งวดนี้นะจะพึ่งมาแพดงวดเดียวครับงวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่หกครับแต่ว่างวดนี้คือพิเศษพิเศษกว่างวดก่อนๆเพราะว่าให้มาสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียวครับแบบนี้ง่ายดีแล้วสามว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นาะใ่เกิดขึ้นได้ครับก็คือแบบวัดตววกันเลยว่าสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียวแล้วให้เอาข้างเดียวครับปกติจะต้องถ่ายคลิปสองรอบเหมือนช่องที่ถ่ายรอบก่อนแต่รอบนี้คือถ่ายรอบเดียว เม็ดเดียวสองสองตัวเม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวไม่ต้องรอชุดเด็ดแล้วไม่ต้องรอชุดเด็ดเอาชุดเด็ดเลยชุดเด็ดเลยแล้วคัดเด็ดมาให้แล้วัะเด็ดมาให้ชุดเดียวแล้วก็ชุดสุดท้ายของงวดนี้ชุดสุดท้ายงวดนี้ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องถามว่ามีอีกไหมไม่ต้องถามพี่อีกไหมได้ไปแล้วนี่คือซื้อเลยได้ไปแล้วซื้อเลยถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะแต่รอบนี้ลูกศิษย์ที่อยู่ขับรถด้วยกันเสียงแตกเ้า่าเสียงแตกคือปกติก็จะไปทางเดียวกันรอบนี้ ลูกษย์อีกสิบกว่าคนอ่ะชอบสามตัวแต่ลูกซีดอีฟังหนึ่งบอกมั่นใจสองตัวมันก็แต่ถ้าผมผมมั่นใจผมมั่นใจเลขสามตัวเพราะว่าตรงกับเลของดำที่ผมส่องไฟดูตรงแขนกลางคืนวันพระครับเลขเลขปูงดำที่ผมลองลองลองคอสามตัวดูครับพอได้สามตัวอย่างเดียวสองตัวไม่ขอต้องสองตัวต้องพึ่งจาันเด็ดละเพราะฉันเด็ชเมื่อไหรเข้าสองตัวเต็มๆรับผมเลยเลยทำพิธีกลางคืนวันพระ คือเหมือนขอสมัยโบราณอ่ะจุดทุกขอแล้วก็ขอส่องไฟดูตามบริเวณตัวท่านมาจะเห็นเลขตัวไหนเห็นเงาเงาเห็นชัดเจนเลยเจ็ดสามหนึ่งเลขอะไรนะครับเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งครับแต่เลขหลวงปู่หลวงตาวัดเมืองเอามาเจ็ดหนึ่งสามตัวเดียวกันตัวเดียวกันแต่สลับที่เฉยสลับที่เฉยครับแต่เลขสองตัวของหลวงตาน่ะเก้าสี่เก้าสี่ให้มาเจ็ดหนึ่งสามกับเก้าสี่เก้าสี่ ครับก็คือว่าเก้าสี่นี่ลูกศิษย์เนี่ยเทไปทางเก้าสี่นี่เยอะว่าซื้อคนละยี่สิบใบแบตเตอรี่ครับซื้อกันเห็นที่ไหนก็จะซื้อซื้อซื้อกันครับแต่ว่าเลขสามตัวเนี่ยเจ็ดหนึ่งสามจะเลขปูงดําที่ผมขอได้เจ็ดสามหนึ่งมันมันช่างเอินอะไรขนาดนั้นคือมันท่าเอินอย่างนี้ก็มันทําให้เราประหยัดงบครับก็ เรื่องของมาขอกับปู่องดำนี่คือไปดูที่ขึ้นเลขขึ้นตรงไหนครับเลขขึ้นตรงช่วงช่วงแขนช่วงช่วงแขนช่วงบาทเป็นเป็นสีอะไรเนาะเป็นแบบกึ่งแดงกึ่งสีแดงซ้อนในสีดำตรงแขนครับคือตอนรอาจารย์เด็ดแกมาขอแล้วตอนนั้นที่เข้าเั้าตรงตรงผมเลยอยากลองขอดูว่าว่าขอกค่สามตัวไม่ขอเยอะครับครับสองตัวไวให้อาจารย์ทำพิธีดูครับเผื่อเลขสลับแต่ลองขอเฉยก็เลยเลขขึ้นที่แขน เพราะว่าเลขก่อนเข้า96เนอะนี่ขึ้นที่แขนนะ731อ๋องวดงวดก่อนน่ะช่างก็มาขอกับ้วงดำเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับก็น่าจะโทรมาบอกหน่อยก็เลข76เนอะตอนนั้นก็มาขอเหมือนกันครับผมก็ขอขอเหมือนกันมีคนถูก61 61กับ61อ๋อ61ก็เลยเลยบนบนหนังไว้ด้วยบนหนังกับนางรำกับนางรำกับถูกได้ประมาณ200,000 ของของไปช่างเองใช่ไหมเนี่ยของเพื่อนเพื่อนกันที่มามาขอก่อนวันวันไม่ออกหนึ่งวันครับครับคือหกหนึ่งก็เลยบนหนังด้วยแล้วก็นางรำด้วยครับครับก็ถือว่าถูกได้คนละมาทแล้วเปอรแสซนกว่าบาทลุงตาท่านฝากอะไรถึง F เอฟซีมั่งครับก็ฝากเอฟซีว่าชุดนี้เอาแค่ชุดเด่นชุดเดียวจะประหยัดงบก็คือวัดดวงไปที่เจ็ดหนึ่งสามกับเก้าสี่ครับผมครับก็ถือว่าให้เลขน้อยครับ แต่ขอปรุงดำได้เจ็ดตามหนึ่งคือเลขนี้เลขตัวนี้มันมีเจ็ดและเลขตรงกันแล้ววิงว่งเจ็ดวิ่งเจ็ดครับอของของลุงตาวัดเมืองนี่ให้วิ่งเจ็บวิ่งเจ็ดตัวเดียววิ่งเจ็ดตัวเดียวครับแล้แล้แลเลขเรามาเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามครับเป็นเลขที่มันน้อยตัวแล้วแต่ผมในลูกศิษย์ที่ขับรถด้วยกันนะผมชอบเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งเพราะว่าผมมามาได้มาเจอที่แขนด้วยเลยว่าจะชอบตัวนี้เป็นเป็นมากมากที่สุดอะ จำนวนครบับท่านผู้ชมเจ็ฑ์ดครัความเป็นไปได้หนึ่งสามนี่มันไม่ได้ออกนานมันออกสามหนึ่งอ่าแต่ว่าสามหนึ่งนี่มันจะสวยกว่าหนึ่งสามเนาะพองวดที่แล้วที่เขาถูกหกหนึ่งอ่ะเขาได้หกหนึ่งสามแต่หนึ่งสามเขาไม่ซื้อก็ซื้อหกหนึ่งอครับงวดที่แล้วที่เขามาได้กันหลายเซนนะอืมตรงทันที่ตรงนี้แล้วแล้วปูงดำที่ได้หกเก้าอ่หกเก้าจันเด็จมาทําฤิธีได้เก้าหกตรงตรงครับครับได้หกหกเก้าเก้าแล้วก็เก้าหกอ่าเดี๋ยวเสร็จจะนิ่มย จะจัดจะทำพิธีอันจะมันนี้อางจะรวจขอไอวปู่วัดเมืองกับองค์ดที่มาขอเองใช่ครับครับเอาคุยคุยกันยังไม่มองเห็นเลขนี่ยก็ยังยังไงยังไงยังตื่นเตอยู่อันนี้เลขดูแล้วนีครับคนหยุ่มสุรินคนออกอยู่กรุงเทพเนาะีครับครัเจสนึ่งเจ็ดสามหนึ่งครับเก้าเก้าสถ้าตัดมาก็เจ็ดสเจดหนึ่งกับหกสี ะาะสามตัวเม็ดเดียวกับสองตัวเม็ดเดียว,ว,ยวที่ที่ลงตาให้มา้ลงตามาเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามกับเก้าสี่จะปูงดําให้มาเป็นเลขเจ็ดสามหนึ่งปูงดำนี้ได้มายัางไงครับคือวันพระผมมามาจุดทูปบอกกล่าวม,มันมาสวดมนต์แล้วขอขอเลขทีนี้ก็เลยจะจุดทูปก,ก็เมื่อแล้วจุดแล้วก็เลยลองส่องดูตามตามแขนแต่ช่วงที่ส่องไปอะ่ะมันเป็นเงาสีแดงๆขึ้นขึ้นตรงแขนเป็นเงาสีแดงแดงขึ้นขึ้นทับสีดํา เป็นตัวชัดเจ็ดสามหนึ่งไอเลขสองตัวนี่ตัดนี่ถ้าดูตามนี้แล้วมันยังขาดสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมใช่ครับสามหนึ่งแต่ว่าไอหกสี่กับเก้าสี่นี่น่าจะกลับหัวกลับหางใช่ครับคฉะนั้นก็ยังขาดอีกตัวหนึ่งก็คือสามหนึ่งสาึครับแต่ว่าเลขสามหนึ่งหนึ่งสามเลขหนึ่งสามออกยากแต่สามหนึ่งเคยออกครับก็เลยไม่เขียนเลยยังไม่เขียนอันนี้ฝากท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมว่าไปเพิ่มเอาเองเนาะนะครับ3ตัวก็731ดส่องตัวเนี่ยคือ94 94ตัดให้นี่คือ7371ยังขาด31แล้วก็64สี่ใช่ครับนะครับ94นเ้ิดลูกศิษย์ซื้อแทบจะซื้อกันหมดทุกคน94เป็นลอตเตอรี่เลขท้าย2ใบซื้อพนละ20ใสิบใบมเห็นกระตามาครับซื้อผมก็แอบไปซื้อกัข้าด้วยได้10ก็สิบใบครับแต่ว่าถ้าเลข3ตัวผมชอบตัวนี้ เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเป็นเป็นเลขที่ที่น่าลงทุนครับเพราะว่าให้มาเม็ดเดียวอย่างนี้ชอบครับครับลองนะครับก็คงจะเป็นอีกอีกงวดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเอ่อท้ายสุดฝากอะไรมีอะไรฝากถึงเอฟซีมั้งครับก็ฝากเอฟซีทุกท่านที่รับชมช่องไอ้ผมฟองเนาะแล้วก็ทุกๆช่องของความเชื่อของขวัญใหญ่ทีคนเสิร์นทีวีแล้วก็ บริษัททิสกกนแล้วก็น้องนะน้องบาสน้องบาสแล้วก็อันด้วยแต่ละไม่ได้แนะนมถ้าใครรับชมคลิปนี้แล้วก็มองเห็นกดแชร์พินิวหน่อยครับพีนิวด้วยพินิวกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพิ่มกดให้กำลังใจหรือพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้แต่ที่สําคัญอย่าลืมกดแชร์แชร์เยอะๆครับเพราะเลขนี้เป็นเลขที่น่าลงทุนไหมครับครับผมส่งท้ายนี้ขอย้ําแล้วก็สาหรับแนวทางของช่างจังหวัดนะครับย้ําก็คือถ้าผมย้ําก็คือ เจ็ดสามหนึ่งเม็ดเดียวกับเก้าสี่สองตัวเม็ดเดียวครับับไม่ต้องคิดเยอะครับส่วนรายละเอียดอยากจะสอบถามก็เบอร์โทรของช่างยุรวดอยู่ในกระดาษแผ่นที่เขียนเลขเนาะอยู่ด้านล่างนะครับอยด้านล่างอยากจะมาสอบถามว่าเลขอะไรเลยเบอร์นี้เนาะกับศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าครับกับก็เข้ามาสอบถามว่ามีเลขวิ่งตัวไหนได้ชอบมีตัวไหนเพิ่มเติมไหมเลขได้ขยับเคลื่อนไหมก็โทรมาได้ครับก็ขอบคุณที่ เข้ามารับชมทุกท่านก็ให้สบต่ความโชคดีกับคิดสินใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็ที่สําคัญอย่าลืมกดแชร์ทุกคนคนละแชร์คนละแชร์ให้กาลังใจแล้วท่านจะมีโชครับแล้วกดแชร์แล้วท่านจะมีโชคทุกท่านขอบคุณทั้งเจ้าหลวงครับผมขอบคุณครสดีค์ใช้ม้วนเดียวจบ